เอาละครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าครับน้องๆ ก็วิธีการผสมพันธุ์ไดโนเสาร์หรือว่าผสมพันธุ์ Wyvern นะครับ ก็จะผสมพันธุ์ด้วยวิธีเดียวกันนะครับ เราก็ต้องจับตัวผู้และตัวเมียมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะ อ่ะนี่นะครับคือ Wyvern ตัวผู้นะ สายฟ้านะครับก็ต้องเป็นสายพันธุ์เดียวกันด้วยนะครับ ถ้าเป็นธาตุสายฟ้าก็ต้องเป็นกับสายฟ้าธาตุพิษก็ต้องกับธาตุพิษธาตุไฟก็ต้องเป็นธาตุไฟนะครับ ถึงจะผสมพันธุ์กันได้ เอาละเรามาดูวิธีการผสมพันธุ์เลยนะครับ ก็ให้น้องๆนะครับเข้าไปใกล้ๆนะ แบบนี้เลย เข้าไปนะครับจนกว่าจะมีนะครับรูปเท้าไดโนเสาร์ขึ้นตรงนี้นะอ่าเข้าไปใกล้ๆนะครับให้มีรูปเท้าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ขึ้นตรงนี้ เมื่อใกล้แล้วนะครับ ให้กดไปที่รูปเท้าไดโนเสาร์แล้วก็กด ตรงนี้นะครับน้องๆเมื่อวงล้อขึ้นก็จะกดตรงนี้ปุ๊บหลังจากกดตรงนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับมากดตรงนี้นะครับคำว่า mating ตรงนี้เลยจึ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปกดให้กับอีกตัวหนึ่ง แบบนี้เข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ นี่เท้าไดโนเสาร์ขึ้นแล้วใช่ไหมครับแตะไปที่เท้าไดโนเสาร์แล้วก็มาแตะตรงนี้เลย ชึบแล้วก็แตะตรงนี้ ชึบเอาละหลังจากนี้นะครับ ก็รอนะครับให้เขาออกไข่ โอเค ตอนนี้นะครับเห็นปะ เขาก็เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับ เดี๋ยวไข่ก็จะออกมาแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับน้องๆรอให้ไข่ออกมา ส่วนตัวหลังนะครับเป็นอัลฟานะไม่สามารถผสมพันธุ์ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่แบบเออมันตั้งท้องไม่ได้ <laughs> มันเป็นบอสนะครับมันเป็นแบบระดับอัลฟานะหัวหน้านะครับ ก็ไม่สามารถที่จะคลอดลูกหรือว่าตั้งครรภ์ได้นะครับน้องๆโอเค เดี๋ยวก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ไข่เริ่มแบบว่ากำลังจะฟักตัวมาแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นระดับ tier บอสเลยนะครับ ก็คือเป็นระดับอัลฟานะก็จะตัวใหญ่กว่าตัวธรรมดาเยอะเลยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีความโหดกว่านะครับ damage ที่แรงกว่าด้วยนะฮะดูไซส์นะฮะผิดกันลิบลับเลยทีเดียว ตัวอภิมหาใหญ่เลยดูดิโอ้โหมีออร่าออกมาด้วยโคตรเท่เลยนะครับอัลฟา Wyvern แต่ว่าถ้าน้องแบบว่า แบบว่ายังไม่มีตัวโหดๆหรือว่าไม่มีอาเจนบินเร็วๆ อย่าไปเอาไข่มันเด็ดขาดนะฮะ เพราะว่ามันจะจัดการน้องได้เลยนะครับเพราะพวกนี้มันบินเร็วมากนะครับ พวก Wyvern นะจะไปเอาไข่มันมาก็ระวังหน่อยนะ แต่ถ้าเอาไข่มาแล้วเอามาผสมพันธุ์กันต่อก็เป็นเรื่องดีเลยนะครับน้องๆ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ฮะ ตัวนี้นะครับเลเวลอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะ ส่วนตัวนี้นะครับเลเวลอยู่ที่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะ เฮ้ยตัวนี้เวลเยอะกว่าว่ะ เออใช่ ตัวนี้เวลเยอะกว่านะครับเลือดห้าพันนะ ตัวนี้สี่พันกว่านะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ รอสักครู่นะครับน้องๆ รอนิดรอนิด โอเค เดี๋ยวพี่จะช่วยให้ไข่มันออกเร็วก็แล้วกัน จืด จืด เอาละเร่งเวลาให้ครับน้องๆ ไข่จะได้ออกไวๆ โอเค เรียบร้อยครับน้องๆ นี่เร่งเวลานะครับ ไข่ออกมาแล้ว เอาละเมื่อได้ไข่ออกมานะครับ เราก็จะเอาไปฟักกัน ไข่มังกรสายฟ้า ไป ไปฟักไข่กัน จึง จึง โอเค พี่จะไปกับ อันฟา โอเค พี่จะไปกับอันฟานะครับน้องๆ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะใช้สูตรบินเร็วก็แล้วกัน นี่ ไปเลย เอา เอา ไป <laughs> เดี๋ยวเราจะไปฟักที่โคลาเซียมนะครับน้องๆช่วยโคลาเซียมนู่น อยู่นู่น โอเค มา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  ช่วย ปรับเวลาก่อน โอเคบินเร็วไปนิด โอเคถึงแล้วโอ้โหแต่ตีโค้งโคตรไกลไปเข้าไปในโคลอเซียมดิ ชวบเอาละ นี่พี่ก็ตั้ง จุดฟักไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆนี่เตรียมงานไม่พร้อม เอาละเดี๋ยวเราจะเอาไข่ใส่เข้าไปเลยนะครับทุกคนเราก็ต้องมีแบบอุปกรณ์ช่วยนะครับปรับอุณหภูมิในไข่ก่อนโอเคเรา drop ไปเลยฮะ แล้วก็ รอ เฮ้ย อุณหภูมิไม่ได้เหรอ แอร์ก็ทำงานอยู่นี่หว่า เอ๊ะทำไมใบนี้อุณหภูมิไม่ได้ ลองใบอื่นสิ โอ้โหน้อง มันบอกว่าเย็นเกินไป เย็นเกินไปครับทุกคน เอ่ออากาศไม่ร้อนพอใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่ต้องปรับสภาพอากาศก่อนน้องๆมันบอกว่าเย็นเกิน อ่าโอเคนี่ได้แล้วนะครับอุณหภูมิ โอเคแล้วก็เดี๋ยวพี่เร่งเวลาให้มันไข่ฟักไวๆแล้วกันจะได้ไม่ต้องรอ เร่งเวลาฮะ บืนเร่งเวลาให้ไข่ฟักเร็วๆ ตื้อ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 โอเคครับน้องๆใกล้จะฟักแล้ว เอาละครับตอนนี้ก็ฟักออกมาแล้วนะครับสำหรับไข่ Wyvern และวิธีที่จะ tame เขาได้นะครับเราก็ต้องเข้าไปใกล้ๆนะครับแบบนี้ให้มีตัวหนังสือสีฟ้าๆขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็เตะที่หน้าจอด้านขวาตรงนี้หนึ่งทีนะอือแต่น้องต้องตั้งค่าให้เหมือนพี่ก่อนนะครับน้องๆอือต้องตั้งค่าให้เหมือนพี่ก่อนนะโอเคหลังจากที่เรานะครับ กดตรงนี้จึ๊บนี่นะครับเราก็จะสามารถเคลมลูก Wyvern มาเป็นของเราได้เรียบร้อยนี่ฮะปัญหาคือการเด้งของเกมนี่แหละครับน้องๆ <laughs> อืม กลับไปอยู่ที่เดิมก็ประมาณนั้นนะครับน้องๆส่วนวิธีการเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายๆนะครับแค่เลี้ยงให้มันโตนะ มันทำอะไรกันอะโอ้โหเข้าไปตีนกแร้ง โอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับพี่การก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครอยากจับ Wyvern นะครับหรือว่าจับ จะจับมาผสมพันธุ์นะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับกดแบบที่พี่สอนเลยก็สามารถผสมพันธุ์กันได้แล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมไปผสมพันธุ์กันนะรับรองจะได้ลูกออกมาที่โคตรเท่เลย <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับลืมบอก <laughs>